หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำไมมันมันบังคับใช้ไม่เท่าเทียมทั้งทั้งที่มันก็มีคนติดคุกอยู่เป็นร้อยๆถูกต้องไหม
อืม
สสได้รับการประกันตัวออกไปหน้าตาเฉย
วันวันนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้ประกันก็คือหลุดจากสสเลยนะมีได้รับประกันกันหลายคนนะ
อ่า
มีแฟรงค์มีตะวันมีชนทิชาแจ้งเร็วแล้วก็มีเอมมี่หรือว่าต้อมบูตะวันด้วย
เออตะวัน อ่า ใช่ ก่อนหน้านั้นมันจะมีคำพูดบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องติดคุกเด็กๆต้องไปติดคุกในรัฐบาลสมัยเศรษฐานะเนี่ยเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลเนี่ยคนไปติดคุกหนึ่งเอาเด็กๆไปติดคุกได้ประโยชน์อะไรนู่นนี่นั่นแต่พอเวลาที่เขาให้ประกันเนี่ยไม่ขอบคุณเขามั่งอ่ะ
คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณลองไปดูคนที่ติดคุกอยู่ปัจจุบันนะว่าเป็นกลุ่มเสื้อแดงหรือเสื้อส้มเป็นส่วนมากจะเป็นเสื้อแดงเก่านะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกล้มเจ้าก่อนหน้านี้
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะก็คือ
อ่า และ
พิสูจน์ไม่ได้อะไรไม่ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีพวกส้มหลังๆแค่ไม่กี่คน
อืม
ไม่กี่กลุ่มซึ่งไอ้กลุ่มหลักๆที่มันออกมาเคลื่อนไหวกันเย้ยวๆทุกวันเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เข้าไปเข้าคุกจริงๆใช่เขาเขาชงเพื่อที่ให้ให้สังคมเห็นว่าเอ้ยนี่เห็นไหมโจมตีหนึ่งหนึ่งสองไปว่ามันจะกลายเป็นเรื่องเลวร้ายปั่นเพื่อที่จะใช้หนึ่งหนึ่งสองน่ะมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองได้คะแนนสสขึ้นมาเยอะขึ้นเท่านั้นเองหลานธนาธรติดคุกไหม
เป็นหัวหัวไม่กี่คน อืมอืม ไม่
ไม่ติด
อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะลูกหลานคนอื่นทำไมติดอ่ะแล้ว
น้องไม้ก็ได้ประกันตัวบำเพ็ญประโยชน์
บุ้งตะวันได้ประกันตัวหมดแต่ตะวันนี่ก็กลับมากี่รอบแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้กวินไอ้ลุงทุก
บุ้งปรับกลับ
ไอ้ลุงได้
วันนี้ก็ประกัน
มาเท่าไหร่อ่ะ
ออกหมดใช่
ไอ้ไม้ก็ประกันตัวคือต้องบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองในที่บอกว่าไม่ให้ประกันตัวเนี้ยคือต้องบอกเป็นการพูดย้ำคิดย้ำทำ
เขาไม่ได้ให้ประกันแต่ว่าศาลก็มีสิทธิ์ในการที่เวลาที่ไปยื่นขอประกันเนี่ยศาลพิจารณาแล้วว่ายังไม่อยากให้ประกันหรือว่าเคยให้ประกันไปแล้วเนี่ยคุณผิดเงื่อนไขในการประกันจนเขาต้องถอนประกันแล้วก็เข้าไปใหม่แล้วศาลที่ไหนเขาจะให้คุณประกันอีกล่ะ
ถูก คืออย่างนี้คือมีคนไหนบ้างที่ไม่ได้รับการประกันตัวบอกมาดิไม่มีสุดท้ายเนี่ยพวกคุณก็ไม่ได้ติดแต่บุ้งกับตะวันคุณผิดซ้ำซากคือ
ใช่ อืม อืม
แล้วเหมือนคุณก็จงใจที่จะให้มันเป็นประเด็นให้ได้
ก็เขาได้รับเงินจากการเคลื่อนไหวต้องบอกนะมันมีหลักฐานคุณได้เงินจากต่างประเทศเข้ามาทำการเคลื่อนไหวมันมีรับเงินกันหลายแสนบาทข้อมูลหลักฐานมันเจอมาจากคุณถึงทำไม่หยุดแกนนำระดับต้นเนี่ยได้ไปคนเยอะแล้วคือพวกนี้พอเคลื่อนไหวตามข้อตกลงเสร็จปุ๊บโดนจับติดคุกทุกคนหยุด
อืม ครับ ครับ
เพราะถือว่าถึงบันไดแล้วแต่เม็ดเงินระหว่างคนไอ้นั่นน่ะมันห่างกันอย่างนี้เลยฟ้ากับเหว
ก็มันไม่
ไอ้พวกนี้ต้องขยันทำไง
มันไม่จ่ายทางดิจิตอลแล้ว
ถูกไหมไอ้พวกไอ้พวกนี้มันต้องขยันทำเลยต้องก่อเรื่องพอก่อเรื่องตัวเองก็ติดคุก
อ่า
อย่างน้องไมค์กับหลานธนาธรบำเพ็ญประโยชน์รับสารภาพไม่สู้คดีทนายสิทธิ์ที่มีอยู่คุณเลือกที่จะทำคดีหรือไม่
ตัวแล้วรอลงอาญา
ทำไมมึงเอาไอ้พวกที่อยู่ในคุกสู้คดีอะ
ครับใช่
ทำไมถึงไม่แนะนำ
ไปเขียนสู้เออถูก
ไม่แนะนำให้เขารับสารภาพ
ไม่ใช่แนะไม่แนะนำด้วยพี่ป้อมมันเป็นคนเขียนสำนวนด้วยสิอาเพราะมันเป็นทนาย
อ๋อ เหรอ
มันเขียนสำนวนสู้ไอ้ทุกคนที่ติดคุกแม่งสู้คดีหมดแต่หลานธนาธรมึงเขียนให้ยอมไอ้ไม้เขียนให้ยอมคนอื่นมึงเขียนให้ยอมพวกนี้ถูกปล่อยแล้วก็รอลงอาญาบำเพ็ญประโยชน์แต่ทำไมอีกกลุ่มหนึ่งถึงต้องติดคุกถ้ามึงหลุดจะมาหมดมึงจะเอาหนึ่งหนึ่งสองตรงไหนไปด่าสถาบันล่ะว่าหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหามึงก็เลยต้องเอาไอ้คนพวกนี้ที่โลเกรดเพื่อให้มองว่าหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาแล้วพรรค
ครับ อืม
การเมืองพรรคส้มหยิบฉวยประโยชน์ตรงนี้เอาไปใช้
จริงๆแล้วหนึ่งหนึ่งสองผมจะบอกให้มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็คือสลิมนั่นแหละครับสร้างอวตารขึ้นมาเพื่อที่จะมาเสี้ยมคนเสื้อแดงให้ตีตราว่าพวกเสื้อแดงล้มเจ้าตั้งแต่ต้นเสื้อแดงตั้งแต่ปีห้าสอง
เออ
ห้าสามเนี่ยเขาจะตีตราให้ว่าพวกนี้มันล้มเจ้ารวมทั้งทักษิณด้วยแต่เล่นยังไงทักษิณไม่โดนด้วย
ไม่โดนไม่โดนเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรอ่ะ
อ่า เขาถึงมีคนเป็น spy มาแทรกมาเพื่อที่จะสร้างกลุ่มคนให้หยิบฉวยผลประโยชน์เรื่องนี้เข้ามาแล้วคนก็เริ่มจะรู้แล้วว่าสลิมจริงๆแล้วมันไปกองอยู่กับส้มเกือบทั้งหมด
เออมันเป็นมันเป็นส้มมันเป็นมันเป็นส้มกันไปหมด
ก็บอกแล้วกปปสที่มันมันไม่ได้สูญพันธุ์มันไม่ได้ตาย